ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
เรียงตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมา
เรียงวีแต่วีจากข้างท้ายขึ้นไปข้างหัวค่ะ
ไปเอากระเป๋า อยู่ข้างหลังครูเคียงอะกระเป๋าผมกระเป๋า
เราจะดู
จากวี
เรียงจากวีข้างหลังขึ้นมาข้างหน้านะคะ
ใช่
24 ขึ้นมา ไล่ขึ้นมาเรื่อย
อ่ะขอ engineer หนึ่งคนนะครับ
อ๋อ มันหล่นอย่างนี้เลยเนาะ
ๆ
ร้องใช้สายไม้หนึ่งนะครับ สายหนึ่ง
ไหวไหมลูก
แล้วหมอนนี่คือหมอนนอน
24ถอดรองเท้าก่อน
สิวขึ้น
คุณหนูต้องไม่ถอดใส่นะงั้นนะ
เจ็บแทน
นี่วางกับพื้น
มีช้อนไหม
เอาช้อนรองเท้า
ต้องเอาช้อนรองเท้ามาใส่
แล้วหนูวัน
พอดีถลอกปอกเปิก
แล้วแบบ
ช้อนกินข้าว
วันอ่ะ
มันจะเจ็บและชินไปเองค่ะ
เจ็บและชิน
เอ๊ะคุณ
ไปเอง
เจ็บเหรอ
มันกว่าจะพอดีเป๊ะเลยค่ะ
พอดีเป๊ะไอ้ดี เพราะว่าเวลาเต้นเหงื่อออกแล้วมันจะหลดทำใหญ่ไป เชื่อดี
ก็สวยดีนะ มารองเท้าก็เปิด
มาสิ ให้ครูใส่สิ
ขอครูรองหน่อย
ขอครูลองหน่อยสิ
อะไรนะ
ไม่ไหวอ่ะทำไมวะเห็นแล้วกลัว
ป่ามันหลุดมา10 รอบแต่ละดีเนาะ โทรศัพท์ป่ะ
คืออะไรเหรออะไร
อย่าดูถูกเงินเลย
ไอ้สติ๊กเกอร์แล้วทำไมไม่ออกอะ
ไม่มีอะไรติดเท้านะคะพอดีว่าสติกเกอร์มันหลุด
อ๋อเหรอ
เคลียร์สายก่อนลูกจะเดินจะอะไร
อย่าคุยสิ
อย่าพาดพิงเลยนะ
พร้อมไหมครับ
มายังไง มาหยุดยืนรอหรือเดินออกมา
อยู่ข้างหน้าเลย
พร้อมไหมครับเต็มที่นะครับ
There are times I find it hard to sleep at night. We are living through Such troubled times, and every child that reaches down for someone to hold, for one moment they become my own. And how can I pretend that I don't know what's going on when every second and every minute another soul is gone? And I believe that in my life I will see it and into hopelessness or giving up or suffering. If we all stand together this one time, then no one will get left behind. Stand up for life. Stand up for love. And it all starts right here. And it starts right now. One person stand up, man, and the rest will follow. For all you forgot, for all you love, I'm gonna sing this song. And I believe that in my life I will see it. And into hopelessness or giving up or suffering. If we all stand together this one time, then no one will get left behind. Stand up for life. Stand up and sing, yeah. Stand up for love.
ขอครูบอยส์ก่อนเลยแล้วกัน บาดแผลเยอะพอสมควรนะ
ต้องไปเก็บรายละเอียดอ่ะ อันนี้
ใช่
มีเยอะ เดี๋ยว
เยอะ
วงไว้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการ
วงไว้แล้ว
ก็มี
โน้ตโน้ตเยอะเลย
พวกปิดคงปิดคำอะไรหนูก็ไม่ค่อยปิดนะ
โน้ตด้วย
อืมโน้ต
พวก when every second มัน second and every
ตัวดี
ไม่รู้คำว่าอะไร หลายๆที่ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือนน้องจอยร้องไม่
แล้วก็
นี่มีใครถ่ายให้เพื่อนป่ะคะ
ใหญ่เท่าเพลงอ่ะ
โอเค
ค่ะ
น่ารักมาก
แล้ว แล้วก็ พวกโน้ตที่โน้ตสูงโน้ตที่ต้องไล่
ใช้ body ช่วยเลย
ที่ต้องไล่หลาย ๆ หลาย ๆ โน้ตเนี่ยมันก็ยังไม่คม
เพราะถ้าหนูยืนนิ่งๆ แล้วก็แค่คออย่างเดียวไม่มาลูก
ไม่รอด
ใช่
ไม่รอด
ต้องเอา body ช่วย
ใช้ support ตรงนั้นไปจบมูใช้แต่ตรงนี้ พอช่วงสูงอะ stand up อยู่แค่นี้ไม่ได้มาอย่างนี้เลยลูก ถ้าเกิดหนูไม่ไหวหนูต้องโยนตรงนี้โยนตัวเข้ามาพร้อมกับใช้กล้ามเนื้อกระบังลมผลักมันออกมามันจะได้ถึง เหมือนมันไม่ถึงมันไม่ฮิตโน้ตเลย รอบที่ peak ๆอะไม่ฮิตเลยแค่นั้น
แฟลตซะเยอะ
แฟลต
เทียบเลย
โน้ตเยอะๆอะตรงไหนที่มันโน้ตเยอะยิ่งอีตอนหลังจะจบแล้วอะ Stand up for love for love อันหลังอะ
อันหลัง
โน้ตอะไรอะ
หายใจแล้วก็ต้องเอาให้เคลียร์
คำว่า love สุดท้ายครูอยากให้ลากยาว
มากเลยอ่ะ
มันอยู่ๆแบบ
บอก
อยู่ๆ
หายใจ
ไปแบบ
ลมหมด
จบ
หมายถึงตอนจบเพลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วดนตรีก็รับอีกทีนึงใช่ไหมฮะหรือให้ดนตรี
คืออยาก
ให้เลย ดีกว่าแชร์ดีกว่า
หนูก็ต้องลากยาว
ใช้ light อย่างเดียว
แรงมันไม่มี
ร้องแค่นี้มันไม่
เพราะว่าถ้ารับอีกทีตายเหมือนกัน
ถูก
เดี๋ยวมันลากไปไม่มีแรงแล้วไปรับมันตาย
เราทีมปนี
ให้มัน fade
พอเถอะ
โอเคครับโอเค
คุณเมย์คะ
เอาครูนิวก่อนเดี๋ยวแม่ขอปิดสุดท้าย
โอเค
จะบอกว่าตัวมันนิ่งมาก เหมือนที่ครูก้องบอกอะว่าใช้ตัวช่วยกับการร้องและเพลงมันให้กำลังใจอะใช่ป่ะ ตัวหนูมันต้องแบบมันต้องเปิด แล้วตอนนี้ไปเดี๋ยวไปดูนะคำว่า stand up คำว่า up ของหนูทุกคำอะ up
มันสูง
ทำไมพอทุกคำที่ up อะทุกอย่างมันตรงข้ามหมดเลย เดี๋ยวไปดูสินะแล้วก็ต้อง relax กว่านี้อะไรที่ตัวมันจะโยนได้หรืออะไรลองใช้ร่างกายแล้วก็ relax หัวเข่าคือหนูแบบเกร็งตัวแข็งมากเลยนะคะ relax จริงๆก่อนร้องต้องแบบ relax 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 นะคะ
ตอนแรกมันเริ่มที่I can't sleep at night I'm going through troubled times ตอนนั้นที่ครูบอกว่าเป็นช่วงที่เศร้าได้นะคะเพลงนี้เราบอกว่าเราจะร้องให้คุณย่าใช่ไหมคะกับความภูมิใจที่คุณย่ามีให้กับเราที่เรานะคะ หน้าหนูมันเป็น monotone หน้าหนูมันเศร้ามาก มันเหมือน stand up for love อะหนูไม่อยากจะ stand up อะไรเลย แล้วก็คำว่า I will see I will see คือเหมือนคน มันเจอไฟอะไรสักอย่างแล้วมันบรรลุมันเข้าใจอะฮะมันเหมือนแบบเจอนะชีวิตระยำมาตลอดเวลาแล้วตอนเนี้ย <laughs> มันเห็นไฟอันสว่างแล้ว มันเห็นนะวันนั้นหนูยังทำตา มันอยู่ที่แววตา มันอยู่ที่หนูเชื่อหรือเปล่า ว่าหนูเห็นความรักจริง ๆ หรือเปล่า หนูผ่านความทุกข์ ทรมานมาแล้ว แล้วหนูพ้นมันจริง ๆ หรือเปล่ามันอยู่ตรงนี้
เรื่องร้องอ่ะ อืม
แล้วมันจะออกมาที่สายตาและอีกอย่างหนึ่งเวลาใส่ส้นสูงบางที เพลงมันสูงใช่ไหมคะบางทีใช่บางทีมัน
มันช่วย
ย่ออีกย่ออีก even though ใส่ส้นสูงไม่
ใช่ใช่
บอกแล้วให้ย่อเยอะๆ
แหกไปเลย stand up for love มาเลย
ย่อเลยใช่
ใช
ย่อไปเลยแล้วคราวเนี้ยผลักพลังให้มันขึ้นมา
่
ฮิตโน้ตไม่ได้ฮิตด้วย
นะคะ หนูไปนั่งเขียนอีกทีหนึ่งว่าทุกประโยค ทุกคำทุก sentence มีความหมายว่าอย่างไร และมีความหมายกับหนูอย่างไรนะคะ Stand up I will see แล้วหนูเห็นไหมหนูลองคิดถ้าหนูไม่เห็นลองคิดว่า หนูเห็นอะไรบ้างในชีวิตแล้วลองใส่เพราะตอนเนี้ยมันไม่มีอารมณ์อะไร
ไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ มันไม่ stand up for อะไรเลย
อืม
นะ
ใช่
ทั้งในสีหน้าทั้งในเนื้อเสียงไม่มีอะไรเลยคือมีแต่เทคนิคอะหนูก็แต่คือแบบคิดแต่เรื่องเดียวอะ
ถูก ไม่มี คือหนูเป็นคนที่ร้องเพลงดีไง
เออ
มีเป็นคนที่ร้องเพลงดีมาเป็นทุนใช้เทคนิคได้ค่อนข้างดีมาเป็นทุนคือแต่ว่า
อืม
มันก็ดีดีไปเฉยๆอะลูกงั้นถ้าเห็นหน้าด้วยเอาตายิ่งไม่เชื่อใหญ่เลย
เออ ใช่
แล้วพอร้องแบบว่าพอโน้ตสูงๆแล้วไม่ฮิตโน้ตอีกแววตามันหาความเชื่อไม่เจอ
อืม อืม
feeling ไม่เจอก็สวัสดีปีใหม่ชัยโย
จอยต้อง
คือถ้าเกิดหนูเชื่อแล้วหนูอารมณ์ได้นะต่อให้ปิ้นก็ยังเชื่อ
เอย ถูก
ใช่
ใช่ถูก
คือ
จริง
แล้วจะไม่ปลิ้นด้วย
จริง
ตอนแรกอยากจะพูดว่าถ้าอารมณ์มันมา
ถ้าจอยเชื่อพลังมันจะมาจากข้างในอ่ะ
เออ
อารมณ์มันมาแล้วก็โครโมมันไม่มาไม่เป็นไร
มันจะถึงทุกโน้ตอ่ะ
มันจะถึงทุกโน้ต
อืม
เออมันไม่มีอารมณ์
ใช่
ไม่มีอารมณ์ที่แบบ support ให้มันแบบ
ใช่
ส่งมา
หนูต้องไม่
ภาษากายลูกภาษากายในแง่ของพลังเนี่ยถ้าเท้าเนี่ยมันต้องมั่นคงมากๆถ้าไม่ไหวเสียงไม่ไหวแล้วมันต้องโกยมาตั้งแต่เท้าเลยอ่ะ
อืม
ต้องแบบเหมือนอย่างที่ครูบอกว่าลองยืนเฮ้ยเฉยๆกับเฮ้ยแบบย่อแล้วก็ทืบเท้าดูสิยังไงเฮ้ยแบบย่อ
ตอนนี้หนูกังวล
ให้กระทืบเท้ามา
แล้วก็ทืบเท้าก็ยังไงก็เสียงดังกว่า
อืม
เพราะมันใช้ร่างกายเราช่วยไง นะ ไปแก้ไขเรื่องนี้นะลูกยังทันยังทัน
คิดว่ายังไงตอนนี้กับตอนที่ว่าซ้อมอัดไว้อันไหน work กว่ากัน
อันนี้หนูกังวล ไม่รู้ค่ะหนูยังกังวลเรื่องร้องแบบมันยากอะไรเงี้ย
เรื่อง อื
แบบ
ไม่
ม
กลัว
ได้แล้วหนูจะมากังวลทำไม
อยู่ไอ้โน้ตที่แบบมันพีกอะค่ะครูหนู
พฤหัสแล้ว
ไม่ต้องกังวลแล้วครับ
แบบ มันชอบกังวลอยู่เรื่อย
เนี่ยครูกำลังถามไงว่าเหมือนตอนซ้อมเราไม่ค่อยคิดอะไรมากแล้วมันไปหมด
อืม
เหมือนตอนนี้เหมือนหนูมีการพิกัดตัวเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตีกรอบตัวเองแล้วว่าเพลงยาก
เออ เหมือนที่จอย
ครูไม่เคยตอกเราทุกคนที่ว่าเราสอนไม่เคยย้ำเราว่าเพลงยากเลย
อืม เออ
ไม่มีใครย้ำว่าเพลงยากหนูอย่าคิดเองดิลูก
เหมือนที่จอยบอกอ่ะ
คือครูทุกคนเห็นแล้วศักยภาพเราอะทำได้ก็ต้องทำได้
เขาจะบอกว่า อยู่ในห้องน้ำมาร้องได้คีย์ original ก็ร้องได้
อื
อืม
ม
เพราะว่ามันทำไมมันสบาย
ใช่เอาอารมณ์
ใช่ป่ะ
มันไม่กดดันตัวเอง
นั้นไงอารมณ์นั้นไง
เออ
ก็อย่ากดดันตัวเองแค่นั้นแหละถูกทำได้อยู่แล้วลูก
ทำไงให้ไม่กดดันนะคะครู
เอา
ถ้าคิดว่าห้องน้ำมันดีที่สุดก็เนี่ยห้องน้ำของหนู
ไม่
เอ
ธันเดอร์โดมเนี่ยแหละ
เออ
อ
ห้องน้ำของหนู
คิดอย่างนี้คิดว่าเพลงนี้จอยจะร้องมันต้องกลับไปใหม่ว่าจอยจะร้องให้ใครแล้วจอยมีความสุขที่จะได้ร้องมันหรือเปล่ามันเป็นเพลงที่เราชอบมันเป็นเพลงที่จอยอยากจะร้องให้ใครสักคนอยากจะบอกว่า
ใช่
end of hopelessness
อืม
ไม่มีมันไม่เหลือความแบบสิ้นหวังไม่เหลือวันนี้จะเห็นแบบ
สิ้นหวังแววตาที่สิ้นหวัง
แววตาที่สวยแบบทุกอย่างที่สวยงามมาแล้ว
วันนี้
ใช่
อืม
แต่วันนี้แววตาหนูสิ้นหวัง
เออวันนี้หนู
ใช่
แบงค์
ค่ะ
Start of hopelessness
โอเคค่ะ
ไม่ใช่เอ็น
โอเค